ผมนำเรื่องเข้ารายการวันนี้ด้วยเรื่อง ดีๆนำมาเล่าให้ฟังนะครับเมื่อวานผมเห็นภาพ นักธุรกิจมาเลนะครับคนมาเลเซียที่มาทำธุรกิจทัวร์อยู่ในหาดใหญ่ ในยามที่บ้านเมืองรุ่งเรืองนักท่องเที่ยว 2-3 ประเทศเดินทางเข้าหาดใหญ่เป็นจำนวนมากนะครับบริษัททัวร์แห่งนี้เนี่ย ก็ได้รับความเชื่อมั่นได้รับความเชื่อถือ ท่ามกลางวิกฤตโควิดเกือบ2 ปีเนี่ยนะครับบริษัททัวร์ทั้งหมดเนี่ยก็ปิดตัวเงียบเหงาซบเซา หลาย คนต้องเลิกกิจการไปเลยก็มีนะครับประสบปัญหาวิกฤตไปพร้อมๆกัน แต่มีนักธุรกิจเจ้าของบริษัททัวร์คนหนึ่งในหาดใหญ่เนี่ย บริจาคข้าวสาร ให้กับคนไทยให้กับพี่น้องหาดใหญ่เนี่ย มากเลยเมื่อวานเนี่ยผมว่าหลายร้อยถุงนะครับแล้วก็ พลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกนครหาดใหญ่ผู้กำกับหาดใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนไปร่วมมอบเป็นสักขีพยานนะครับคนที่เป็นผู้มอบเนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสบายใจแม้นวิกฤตไม่มีรายได้แต่ก็ยังมีน้ำใจช่วยคนหาดใหญ่นะครับน่าชื่นชมครับวันนี้ผมก็เลยแวะมาคุยกับคนคนนั้นนะครับ โทนี่นะครับคุณโทนี่ซูซานน่าทัวร์นะครับชาวมาเลเซียนะครับได้เมียคนไทยนะครับโทนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิชาญ
ครับโทนี่แนะนำตัวเองนิดนะครับเป็นคนมาเลเซียอยู่ในรัฐไหน เข้ามาทำทัวร์อยู่ในประเทศไทยเมื่อไหร่อย่างไรให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักโทนี่หน่อยครับเชิญครับ
ผมเป็นคนมาเลเซียอยู่ที่รัฐ KL กัวลาลัมเปอร์ ผม ปี 2000 ผมก็เข้ามาประเทศไทยแล้วครับ
ครับปี 2000 นะครับปี 2000 เนี่ยเข้ามาประเทศไทย 20 ปีแล้ว
ครับผม
โทนี่ทำทัวร์เนี่ยไปมาอย่างไรจึงทำทัวร์ที่มาของซูซาน่าทัวร์ มาได้เมียไทยทำทัวร์เกิดขึ้นได้อย่างไรครับบริษัททัวร์
ผมทำทัวร์ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับเกือบ20 ปี สมัยก่อนผมทำทัวร์ เคยเจ๊งครั้งหนึ่งแล้วผมบอกสมัยก่อนผมทำทัวร์ ลูซันทัวร์ เสง เป็นวันนั้นนาแล้วนาเปิดใหม่ๆหาดใหญ่นาเปิด จุดที่นาเปิดเจ๊งหมดเลยทัวร์ผมไม่มีลูกค้ามาไม่มีชาวมาเลชาวสิงคโปร์เข้าออกกูน้อยมากเลย พี่วิชาจำได้ไหมนาเปิดใหม่ๆที่หาดใหญ่ภาคใต้จิตสามปีนที่แถวลีกาเดินแถวใดหน้านาเปิดหมอนี่สมัยก่อน เจ๊งเลยครับ
ครับ ครับ เมื่อวานเนี่ยเห็นภาพนะครับโทนี่ บริจาคข้าวสารกองเบอเริ่มเลยนะครับถุงใหญ่ๆนะครับกองโตเลยต้องกางเต็นท์ เพื่อวางข้าวสารเป็นแถวยาวเลยนะครับบริจาคให้คนหาดใหญ่บริจาคให้มูลนิธิ บริจาคให้คนลำบากยากไร้เนี่ยนะครับ คิดอย่างไรความจริงโทนี่อยู่เงียบๆก็ได้นะครับ ปิดบ้านปิดบริษัทปิดประตูแล้วก็อยู่เงียบๆไม่ต้องควักเงินส่วนตัวไปแจกใครแต่โทนี่เลือกจะแจกเนี่ย คิดอะไรอยู่ในใจยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
พอดีผม สมัยก่อนยังไม่มีโควิดผมทุกปีก็มีทำบริจาคให้ พวก บ้านแก่บ้านตาบอดบ้านอะไรทุกปีผมก็มีทำบริจาคเพราะพักพ่อผมชาวมาเลชาวสิงคโปร์ แกทำธุรกิจทัวร์ทำธุรกิจที่หาดใหญ่ กูเด้นเลเอล่าโปรดัก ครึ่งหลังลำแกก็มาผมปรึกษา มาหาผมปรึกษาก็เรา จะทำให้ร้านใจคนไทยได้ไหมเราถ้าจะเข้าสารให้ชาวบ้านคนไทยโควิดลำบากน่าสงสารเรากรณีลมการมาบริจาคได้ไหมพอดีผมก็บอกผมเห็นด้วยผมก็จัดนะก็ ผมก็ประสานเพื่อนผมชาวไทยชาวข้าราชการสภ.หาดใหญ่ตม.6ประสานงานพระพ่อคุณไทยร่วมกันกรณีกรหน่อยมาทำบุญเข้าสารนี้ครับ
ครับเมื่อวานเนี่ยนะครับก็แจกไปเรียบร้อย โทนี่เป็นคนประสานงานนะครับประสานเพื่อนมาเลเซียเพื่อนคนไทยส่วนราชการตม.ตำรวจหาดใหญ่ นครหาดใหญ่นะครับก็ช่วยกันแจกไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับ โทนี่ วิกฤต โควิดได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยบริษัททัวร์ของโทนี่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับปิดกิจการไปหมดเลยพนักงานไกด์เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ผมโดนกระทบ 100% เลยผมข้างๆบริษัทผมก็มีสมัยก่อนก็ตอนนี้ NJJ แก๊สเฮาผมก็ปิดไปเลยผมมีทำแก๊สเฮาก็ปิดไปไม่มีลูกค้าปีกว่า2 ปีไม่มีรายได้เลยครับ
โอ้ทั้งเกสต์เฮาส์ ที่ไว้รับลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ไม่มีรายได้เลยบริษัททัวร์ก็ไม่มีรายได้เลยเนี่ย หลังจากนี้นับจากนี้ไปคิดว่าคงไม่นานอาจจะขยับขยายทำทัวร์ ได้ใหม่ทัวร์ในอนาคตของโทนี่จะทำทัวร์ในอนาคต ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตที่มันยังไม่หาย 100% ยังไม่หายหมดเนี่ยโทนี่จะทำทัวร์อย่างไรครับในอนาคต
อนาคต ผมขอขอบคุณข้าราชการรัฐบาลก่อนให้เกต วัคซีนมาเยอะๆฉีดให้ทุกชาวบ้านทั่วประชาชนได้ฉีดได้ 90% อีกขอไว้หนึ่งให้แกฉีดให้คุณต่างชาติคุณต่างด้าวด้วยการ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็คนมั่นใจก็สามารถ ปัจจุบันนี้คนมาเลคนสิงคโปร์ก็เงียบเหงาอยู่ที่นี่ก็อยากเข้ามาประเทศไทยหาดใหญ่เที่ยว ผมมีเพื่อนๆหลายหลายกลุ่มก็บอก มาหลายดันเปิดได้มึงมาเที่ยวหาดใหญ่ก่อนมาเที่ยวหาดใหญ่ก่อนผมบอกยังเลยตอนนี้ยังไม่ตันยังไม่เปิดอาจจะเร็วๆนี้สิ้นปีอาจจะเปิดได้
ครับก็ขึ้นอยู่กับวัคซีนถ้าวัคซีนหาดใหญ่ 100% 90% เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดเมืองเที่ยวได้นักท่องเที่ยวมาเลก็จ่อพร้อมที่จะเข้ามาเที่ยวอยู่แล้วสิงคโปร์ก็พร้อมที่จะเข้ามาเที่ยวอยู่แล้วเนี่ย ที่บ้านโทนี่ที่ KL สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ญาติพี่น้องที่ KL เป็นไงบ้าง
KL ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว KL ตอนนี้วันหนึ่งเหลือแต่ติดโควิดประมาณ100 กว่าคน
โอ้น้อยกว่าหาดใหญ่อีกหาดใหญ่ติดมากกว่า KL อีกนะครับ
ครับผม
โทนี่ ซูซาน่าทัวร์โทนี่ซูซาน่าทัวร์เนี่ยทำทัวร์ไปไหนบ้างไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับในไทยพาไปเที่ยวไหน ในต่างประเทศโทนี่พาไปเที่ยวไหนบ้างครับ
ส่วนมากผมก็วิ่งรถบัส ผู้โดยสารเดินทางประจำวันเววันเว กลุ่มเล็กๆอยู่เหมือนสมมติกับคนไทยไปมาเลกลุ่มเล็กๆมา ไปหาแฟนไปหาลูก ครอบครัวเล็กๆไปเที่ยวแกก็ไปนั่งรถบัสผมถึง KL สมมติ KL ผมจัดทัวร์ให้แกกลุ่มเล็กๆ KL ผมมีภาพพ่อทำทัวร์ เหมารถตู้ไปเที่ยวกินติ้งไปเที่ยวไหนก็ เราจัดการให้กันครับ
อ๋อก็เป็นทัวร์ ครอบครัวนะครับของโทนี่เนี่ยเป็นทัวร์อบอุ่นมีรถบัสกลับไปถึง KL พอไปถึง KL เนี่ยโทนี่ก็มีเครือข่ายที่จะกระจายไปเที่ยวได้หมดไปเกนติ้งไปไหนในมาเลเซียเนี่ย โทนี่ซูซาน่าทัวร์นะครับพาไปได้หมดเลย ต่อไปเนี่ยตั้งใจจะบริจาคอะไรอีกไหมโทนี่ตั้งใจอะไรจะช่วยคนไทยจะช่วยคนหาดใหญ่อีกไหมถ้าหากวิกฤตมันยังมีอยู่เนี่ยอยากจะช่วยอะไรตรงไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ปัจจุบันนี้ผมว่าพอก่อนผมก็โคตรใหญ่ผมก็ไม่ไหวเดี๋ยวดูมีโอกาส ดีๆขึ้นมามีอะไรเรา ต้อง คิดหาพรรคพวกที่เราทำยังไงให้ช่วยชาวบ้านช่วยอะไรครับ
ครับผมต้องขอบคุณโทนี่แทนคนหาดใหญ่ แทนคนไทยนะครับแทนคนที่รับข้าวสารของโทนี่ไปกินนะครับโทนี่เป็นคนมาเลเซียมาอยู่ในประเทศไทยแต่ก็ยังรักและห่วงใย
ครับผม
คนไทยนะครับบริจาคเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าหลายบาทละผมว่าหลายแสนนะครับเมื่อวานที่โทนี่บริจาคต้องขอบคุณโทนี่ซูนซาน่าทัวร์มากๆนะครับขอให้หลวงพ่อทวดคุ้มครองนะครับปลอดภัยนะครับโทนี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสาธุสวัสดีครับครับผม
ครับโทนี่นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ